ปิดท้ายเบรกนี้ด้วยเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะผ่อนคันเร่งหน่อยนะ
เอางี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้จักดร.นกไหมครับดร.นกชื่อเป็นทางการก็คือ
ดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันกำลังจะเกษียณแล้วล่ะ
จะเกษียณสิ้นเดือนกันยา
กำลังจะเกษียณ
จะเกษียณสิ้นเดือนกันยา
กำลังลุ้นผู้ว่าคนใหม่อยู่แต่ว่าผู้ว่านกจะเกษียณก่อน
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดร.นกก็เดินสายไปที่นั่นที่นี่
จัดสัมมนาอำลาทุกภาค
ก็ในเชิงอำลาตำแหน่งนี่แหละ
ใช่แล้วไปจัดสัมมนาแต่ละภาค
ก็ 3 เดือนสุดท้ายดร.นกก็
รถโชว์ได้ไหม
อำลาตำแหน่งก็ลดโชว์ไปภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
เดินสาย ค่ะ
ไปเจอกับเครือข่ายของแบงก์ชาติในแต่ละภูมิภาค และโดยธรรมชาติ มันต้องปิดท้ายด้วยงานเลี้ยงอำลา
ใช่
ต่อไปโอเคผมอยากให้ดู
อันนี้คือบุคลิกผู้ว่าแบงค์ชาติที่เราคุ้นเคย
เคร่งขรึม
ผู้ว่านกจะเป็นแบบนี้
เคร่งขรึม
ใช่ที่ขรึมจริงจังมีความน่าเชื่อถือ
คราบเทคโนแครตเต็มเนื้อเต็มตัว
ใช่แล้วก็หล่อด้วยอ่ะ
เพื่อนนะครับก็เลยอยากจะแชร์มุมมอง
กรีด เลือดที่หยาดออกมานี่ก็เลือดเทคโนแครตชัดๆเลย
ต่างๆ จะน่าเบื่อมากนะฮะ
แน่นอน
ก็เลยยินดีนะฮะถ้าท่านมีคำถามนะฮะที่แต่ต้องขอนะที่เกี่ยวกับ
เห็นใช่ไหมฮะ ดูนะ โอเค
อ่า
เนื้อหา
แต่คราวนี้
หัวข้อที่กำลังพูดอยู่นะฮะ
มีอีกหนึ่งบุคลิกของดร.
ถามได้เลยนะครับ
นก
อาจจะไม่เคยเห็นกันมาก่อน
เคยเห็นกันหรือไม่
หรือเฉพาะวงในเขาเคยเห็น
ไปดู อีกด้านหนึ่งของความเป็นดร.นกครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
นี่ก็ยืนยันนะฮะยืนยันว่านี่คือดร.นกนะเศรษฐพุฒิ
ลีลาได้นะ
สุทธิวาทนฤพุฒินะ
ลีลาได้นะ
หัวแถวเทคโนแครตประเทศไทยนะ จะอำลาตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาติในสิ้นเดือนกันยายนปีนี้
ค่ะ
นี่ก็คือ action ในงานอำลาตำแหน่ง
เขาบอกน่าจะเป็นภาคใต้ ภาคใต้เขากลัวไม่ได้เจอผู้ว่าแล้วก็เลยจัดเต็มที่
ดร.นก ร้องเพลงของตูนบอดี้สแลม
ใช่ค่ะ ชื่อเพลง
เพลงอกหัก
อกหักค่ะเป็นแบบล็อกอ่ะ
เนื้อเพลง ตอนหนึ่งนะ
อ่ะร้องเลยร้องเลย
มันมาก ชีวิตแค่โดนทำร้ายหมายถึงคนอกหัก ชีวิตแค่โดนทำร้าย แต่ในที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
ไม่โดนทำลาย
แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉัน
ยังไงฉันยังต้องอยู่
ยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวดไม่มีค่าให้มันทำลายชีวิตไม่ได้อ๋อโอเคเอา
ลวงหรอก มันก็แค่เจ็บปวด นี่ยืนหยัดแข็งขันค่ะผู้ว่านก แต่ลีลาไม่ธรรมดานะการร้องลีลานี่ได้เลยนะถ้าใส่ชุดมานี่นักร้องนี่ อาจจะสูสี
โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะโอเค
สูสี พักก่อน